อาจารย์สุรชัยยังไงดีครับเป็นผู้ประกอบการถ้าเป็นเด็กดีเชื่อฟังข้อมูลของแบงก์ชาติของกนง.มันจะไปไหวเหรออาจารย์สุรชัยส่งสัญญาณมาแบบนี้มันจะไง
คือเดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ย ก็ดีใจไปนะว่าถ้าเป็นอย่างที่แบงก์ชาติได้กรุณามาชี้แจงบอกว่ามันไม่เกี่ยวกันขึ้นอัตราดอกเบี้ยก็ดีใจนะ
ครับ
ถ้าเป็นจริงก็ดีใจเพราะว่าเรา
เขามีแต่ พูดถึงประเด็นเนี้ย
ผมต้องออกตัวก่อนนี้พี่บวยกับอาจารย์ที่ผมเขียนลงไปในเพจ
ที่อื่น
Mr. Banker เนี่ย เราเอาตัวเลขมาจาก
ครับ
ถังข้อมูลที่น่าเชื่อถือที่สุด
เครดิตบูโร
ใช่ครับ
ครับ
ก็คือเครดิตบูโรที่คุณผอ.
เครดิตบูโร
อืม
ใหญ่ CEO ใหญ่คุณสุรพลก็เป็นคน
อืม
แถลงข่าวให้ข้อมูลผ่านไปที่สื่อ
อืม
ฐานเศรษฐกิจ แล้วสื่อ
ครับ
ครับ
ฐานเศรษฐกิจก็ไปสรุปทำไปเป็นสกู๊ปข่าว
อ่า
ซึ่ง
ครับ
ก็เป็นตัวเลขนะ31 มีนา ก็คือ Q1 ของปีนี้
อืม
แล้วก็เปรียบเทียบข้อมูลอะไรต่างๆนานาซึ่ง ผมคิดว่าทุกคนเนี่ย ก็พอรู้ว่าถังมันมาจากเครดิตบูโรซึ่งเครดิตบูโรคืออัปเดตที่สุดแหละ แล้วก็
ครับ
จะมีหลุดไปบ้างก็อย่างเช่นหนี้สหกรณ์หนี้อะไรที่ไม่อยู่
อ่าอ่า
ซึ่งมันไม่รวมครับ
เออครับ
ไม่รวมใช่ไหมอาจารย์
ครับ
ก็
อืม
ใช่ครับ
จะมีผมว่า 90% ขึ้นไปแล้วที่เป็นตัวเลขที่มัน
ใช่ครับ
exactly แล้วล่ะ
อืม
คราวนี้ตัวเลขที่เข้าไปรายงานในที่ประชุมครม.ผมก็ไม่ทราบว่าเอาเครดิตบูโรไปรายงานด้วยเปล่าผมไม่รู้
อืม
แต่ว่า
ไม่มี
ถ้าเกิดเอามา
ถ้าเราดูจากครม.ไม่มี
ถ้าเอามาพูดเพื่อมาชี้แจงว่ามันไม่น่าจะกระทบ ผมก็คงคิดว่าไม่น่าจะเกิดจากข้อมูลที่ผมพิมพ์ลงไปในเพจของ Mr. Banker มั้งพี่บ๊วย เพราะแบบเพจผมมันเล็กมากเลยเหลือเกินนะคงไม่มีผลอะไร เพียงแต่ว่าสะท้อนให้เห็นเอาข้อมูลมาสะท้อนแล้วเป็นห่วงว่า เฮ้ย
อืม
ทำไมเขาถึงเปรียบเทียบจากไตรมาส 2 ปีที่แล้ว
อืม
อืม
อาจารย์ถ้าไตรมาส 2 จากปีที่แล้วมาถึง Q1 ปีนี้เนี่ย มันประมาณ9
ครับ
เดือน
สามครับสาม
โห
3 Q
ไตรมาสครับ
แล้วก็ถ้าย้อนกลับไปดูจริงๆเนี่ยอาจารย์บอกเป็นคนบอกเองใช่ไหมว่า
ครับ9 เดือน
กนง.ปรับมาทั้งหมด6 ครั้งแล้ว
ใช่ครับ
อ่า
5-6 ครั้งเนี่ย
อ่า
ใช่ครับ
ตั้งแต่ 0.5 เนี่ยจนกระทั่ง
2%
2%
ครับ
ครับ
จริงๆมันขึ้นมา 1.5% นี้เท่ากับขึ้นมา3 เท่าแล้วนะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อืม อืม
แล้วแต่ละครั้งเนี่ยแบงก์ก็ค่อยๆปรับมีครั้ง2 ครั้งแรกที่อาจจะไม่ได้ปรับหรือปรับช้า
เหนียวเหนียวอยู่ครั้งสองครั้งแรกยังเหนียวเหนียวอยู่พอค็รั้งที่สามที่
ก เลยรวมๆก็ประมาณนี้แล้วก็ล่าสุดก็คือต้นมิถุนายนเดือนนี้นี่เอง
ครับ
นะครับถ้าบอกว่าปรับขนาดนี้แล้วไม่มีผลผมก็ดีใจมากเลย
อืม
เนื่องจาก
อืม
ก็แสดงว่าผู้ประกอบการเขาไม่กระทบเว้ย นะโดยเฉพาะคนที่กระทบก็คือคนที่ผูกกับอัตราดอกเบี้ย
อืม
MRR MLR MOR
อืม
MOR น้อย
อืม
SME ได้ MOR น้อย
อืม
ส่วนใหญ่ก็ได้
อ่า
MLR ก็น้อยนะ
ครับ
ส่วนใหญ่ก็มาได้
ครับ
MRR ทั้งนั้นเลยครับ
MRR อาจารย์
ครับ
แล้ว MRR ที่เขาได้เนี่ยก็ตอนนี้
อืม
MRR ในตลาดสูงสุดก็เกือบ8เข้าไปแล้วนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ บวกอีกเท่าไหร่เกือบแปดนี่บวกอีกแปดใช่ไหม
ยังไม่รวมบวกใช่
ใช่บวกแล้วแต่เลยครับ
บางแบงค์เนี่ยบางแบงค์มีบวกถึง10กว่าก็มี
ครับ อืม
ไอ้ประเภทไม่มีหลักประกันความเสี่ยงสูงแกเขาก็
ครับ
อืม
บวกเยอะ อันนี้เอาเฉพาะแค่เกือบ8แล้วไปเทียบกับดอกเบี้ยพื้นฐาน
เออ
แค่ไม่เกิน2เนี่ย
สอง
ผมก็เข้าไปแอบดูว่าเฮ้ยมีแบงค์ไหนที่เขาประกาศดอกเบี้ยเงินฝากเนี่ย1
ครับ
ปีเนี่ยเท่ากับ2มีไหมก็ไม่ค่อย
อืม
อืม
เห็นนะจ๊ะ
ไม่มีครับ
อืม
ครับ
ขนาดดอกเบี้ย 3เงินฝากต่อเนื่อง3ปีที่ต้องแช่เย็นๆไว้เนี่ย
ไม่มีครับ อืม
ผมดูเนี่ยบิ๊กใหญ่เลยก็ยังแค่
ครับ
1.9
อืมอืม
นะ
อืม
1.8 นั่นก็แปลว่าความเหนื่อยของการที่โดนปรับดอกเบี้ยสำหรับ
ครับ
ใช่ไหมครับ
คนที่ผ่อนบ้าน
ครับ
อืม
ใช้เงินกู้
ใช่
MRR เนี่ย มันหนักเหมือนกันนะขึ้นมาเป็น 1กว่าเนี่ยอาจารย์
โหด โหดครับ อืม
นะครับ1 ล้านเนี่ยขึ้นมาก็หมื่นกว่า2
ครับ
ล้านแล้วคนไม่ได้มีหนี้2
อืม
ล้าน และข้อเท็จจริงเลยคือสิ่งที่เราไม่ค่อยรู้ข้อมูลชุดหนึ่งก็คือว่า
อืม
ท่านไม่ได้บอกว่า ไอ้หนี้ครัวเรือน15
อ่าฮะ
ล้านล้านเนี่ยรวมกับหนี้ธุรกิจต่างหากเนี่ยอาจารย์
ครับ เออ
คนที่มีเงินเดือนประจำหรือพวก SME รายย่อยเขามีหนี้เฉลี่ยคนละกี่บัญชี
อืม
อืม
เครดิตบูโรเคยเอามาเปิดเผยว่าโดยเฉลี่ยเนี่ยมีอย่างน้อย3บัญชี
ครับ
ครับ
หรือ4บัญชี
อืม
นะครับโดยเฉลี่ยนะฮะ3 ถึง 4บัญชี
อืม อืม
นั่นก็แปลว่ามันก็อนุมานได้ว่าอาจจะมีหนี้บ้านเป็นหลัก
อืม
เช่าซื้ออีกด้วย
เจ้าซื้อใช่ครับ
มีบัตรเครดิตด้วย
อืม
ส่วนบุคคลพีโลนอีกส่วนหนึ่ง
อืม ครับ
หรือคนทำธุรกิจ SME อาชีพอิสระก็นอกจากอาจจะมีได้หนี้ธุรกิจแต่ก็ผ่อนบ้านด้วย
อืม
ผ่อนรถด้วย
ครับ
วันนี้ผมนั่งคุยล่าสุดเลยบ่ายๆเอง
อ่า
เมื่อเที่ยงเนี่ยก็เป็นบุคคลขาย
ครับ
เครื่องดื่มเนี่ยนะครับใส่ขวด
เออ
เปิดคีออสนำส่ง
ครับ
ก็ต้องผ่อนรถปิกอัพคันหนึ่ง
อืม
ผ่อนมอเตอร์ไซค์อีก2 คันไว้ส่งของ
อืม
อืม
แล้วก็มีรถเก่ารถเก๋งของส่วนตัวไว้คันหนึ่ง
ครับ
หนึ่งคนเนี่ยมี4รายการนะ
อืม
อาจารย์
ครับ
ยังไม่บอกว่ามีหนี้บ้านอีกหลังด้วย
อืมอ่า
มารู้ที่หลังอีกแล้วบอกโอ้โหนี่คือชีวิตจริง
อืม
อาจารย์พี่บ๊วย คือถ้าปรับแล้วไม่กระทบเนี่ยนะ ผมว่ามันเป็นผลดีกับทุกคนนะ
ครับ
ครับ
แต่ตัวเลขล่าสุดที่เป็นข่าวผ่านฐานเศรษฐกิจ
อ่า
อืม
ที่ทางคุณสุรพลได้มาพูดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเอาข้อมูล
อืม
มาพูดหรือว่าส่งข้อมูล แถลงข่าวก็ไม่ทราบได้
ครับ
มันมีสองเรื่องนะเรื่องแรกก่อนนะมันตอบโจทย์ข้อสงสัยในรายการเราที่เราพูดถึงว่าเฮ้ยนี่ครัวเรือนล่าสุดคือปีที่แล้วใช่ไหมอาจารย์
อ่า ครับ อืม อืม
ครับ
อืม
15.09% ล้านล้านถูกไหม
ครับใช่ครับ
ครับ
มันโตมาจาก
อาจจะพูดครับ
14.8 อะไรกว่า
ใช่ใช่
ครับ
ๆแล้วเขาก็ไอ้วันนั้นเนี่ยก็ หน่วยงานเขาไปแถลงว่ามันก็เพิ่มขึ้นมาเล็กน้อย
ลดลงเออใช่ครับ
เพิ่มว่า
เออ
1.8 แสนล้าน
ครับครับ
อืม
เนี่ยผมไปอ่านข่าวโดยละเอียดพบว่านี่ไงต้องไปดูเครดิตบูโรเขาพูดรายละเอียดของจริง
อืม อ่า
เขาบอกว่าตัวเลขของเดิมเนี่ยมันอยู่ที่
ครับ
12.7 ล้านล้านบาท
อืม อืม
Q2 นะ
ครับ
แล้วมันโตขึ้นมาเป็น 13.29 ล้านล้านบาท
อืม
อืม
โอ้ครับ
มันโตมา 5 แสนล้าน
อ่าฮะ
มันโตมาประมาณนี้อย่างที่เราบอกว่ามันมีก็เรียกมีผ่อนชำระมีคืนมีอะไรนะ
มีคืนเออมีคืนหนี้มีกู้ใหม่
เราก็เลยอ๋อมันโตนะมันโตเอาล่ะ
ครับ
ก็ไม่มันจะโตเท่าไหร่ไม่รู้ล่ะแต่ว่ามันโต
ครับ
ไอ้ที่โตไม่ค่อยห่วง
อืม
แต่ที่เริ่มค้างที่อาจารย์พูด
อืม
SM คือการค้าง1งวด30วัน
ครับ
ถึงไม่เกิน90วัน
อืม
ครับ
อืม
ถ้าเกินกว่านี้คือเป็น NPL เน่าสนิท
NPL
อ่าฮะ
แบงก์ต้องตั้งสำรอง 100%
ครับ
ไอ้ตัวนี้ต่างหากที่ผมเอามาโพสต์เฉพาะหนี้บ้านซึ่งทาง
อืม
ฐานเศรษฐกิจเขาโฟกัสว่าคุณสุรพล
ครับ
อืม
เขาก็กังวลเป็นห่วงว่า รู้ไหมว่า
ครับ
ในก้อนของตกชั้นเนี่ย6 แสนล้านเนี่ย
อืม อ่า
อาจารย์มันโตจากไตรมาส 2ของปีที่แล้วมาถึงไตรมาส 1ปีนี้
ครับ
มันโต
ครับ
มันรวม6 แสนล้านเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่
ครับ
มันเพิ่มจาก 3.8 ล้านล้าน
อืม
3.8 แสนล้าน
แสนล้าน380,000 ล้านครับมาเป็น 6 แสนล้าน
มันโตมาแสนกว่าล้านแล้ว
อืม
โอ้โห
อืม
เอ้ยมันโตมา 200,000กว่าล้าน
คิดเป็นเล่นไปนะเกือบ 100% เกือบ 100%ครับ
มันโตมา 215,000 ล้านเอางี้แล้วกันอาจารย์
ใช่ใช่ เออเออ
เออฮะเกิน
จาก 385,000ขึ้นมา
ครับ
เป็น600,000เอาง่ายๆ
ครับครับ
โอ้โหเกือบเท่าตัวเลยนะเนี่ย
เกือบเท่าตัวครับเกือบเท่า
ไอ้นี่เป็นอาการอะไรเป็นอาการที่ผ่อนไม่ไหว
ใช่
ครับ
เป็นอาการที่อาจารย์พูดถึงคือเขาเรียกอะไรนะ งวดอะไร
เลี้ยงงวด
เลี้ยงงวด
<laughs> เลี้ยงงวด
หรือว่า เฮ้ยบางทีกัดฟันไม่ไหวว่าเดือน
เดี๋ยว
ครับ
นี้ไม่ไหวจริงๆก็หยุด
อืมอืม
ครับ
นะครับเดือนหน้าเอาจ่ายได้ก็เอาไปต่อ
ใช่ใช่
ซึ่งแปลว่าในทางปฏิบัติมันก็จะติดขัด
อืม
ต่อเนื่องแล้ว
ครับ
ครับ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าพอมันค้างเดือนก่อนเนี่ยมาจ่ายเดือนนี้มันมีเบี้ยปรับมาด้วย
ครับ อืม
ใช่
อ๋อครับ
แล้วมันมีดอกเบี้ยที่มันไม่จ่ายไม่ทันเนี่ยมันต้องขยำงวด
เออ
เราเรียกว่าจ่าย2งวดบวก
อืม
แต่ถ้าจ่ายไปแค่ก็เลยเคยจ่ายผ่อนเดือนละ12,000
ครับ อืม
แล้วค้างไปงวดหนึ่งแล้วเดือนนี้มาจ่ายอีก12,000เนี่ย
อืม ครับ
มันไม่ได้แปลว่ามันตัดงวดแรกได้หมดนะ
อ๋อ
ดอกเบี้ยมันเดินอยู่ครับ
ครับ
มัน
ดอกเบี้ยมันเดินตลอด
จะอยู่ในสถานะตกชั้นต่อ
ครับครับ
เออเออ
โอ้วันนี้กระท่อนกระแท่นแล้ว
ครับ
เนี่ยกระท่อนกระแท่นเนี่ยหนึ่งงวดถึง3งวด
อืม อืม
เออฮะ
30 วันถึง90วันในบูโรก็จะใช้เป็นวัน
ครับคุณ
ก็
อืม
สุรพลเขาเรียกตรงนี้ว่าหนี้บูดอะ
นี่บูด
นี่บูด
หนี้บูดหนี้บูด
ยังไม่เน่ายังไม่เน่า
ยังไม่เน่า
ศพ
หนี้บูด
คือ
ทรงกลิ่น
ในวงการแบงค์เนี่ยซึ่งแบงค์ชาติก็รู้ดีว่า
เออ
SM เนี่ยเป็น
อืม
อืม
หนี้เขาเรียกจัดชั้น หนี้ตกชั้น นี่ต้องเอาใจใส่เป็นพิเศษนี่ต้องดูแลเป็นพิเศษแล้ว
เออ นี่ ครับ
ครับ
อืมเครื่องหมายดอกจันใหญ่ๆนะฮะ
นะครับ ครับแล้วก็เขาจะแบ่งเลยว่าตก1งวดตกเท่าไหร่ตก2งวดตก3งวด
เออ
แล้วก็จะตกไปเป็น
เออ
NPL
ครับ
แล้วแต่ละเดือนเนี่ยมันก็จะ เขาเรียกชั้นที่1มันถ้าแก้ได้มันก็หายไปกลับขึ้นไปใหม่
ครับ
ถ้าแก้ไม่ได้มันก็มาอยู่ชั้นที่2
อืม
ครับ
อืม
แล้วก็รายใหม่เกิดตกมา1งวดก็มาอยู่ในชั้นที่1ไล่กันอย่างเงี้ย
ครับอืม
ตรงนี้ต่างหากที่เราเป็นห่วง นะครับ
ใช่
แล้วก็จริงๆต้องบอกว่ามันมีเหตุผลอะไร ที่คนผ่อนงวดบ้านไม่ได้
อืม
อ่าอ่าอ่า
อาจารย์กับพี่บ๊วยลองเราลองมาคุยกันดีไหมครับ คือวันนี้สิ่งที่ขาดจริงๆคือเนี่ยการไปท
ครับ
วิเคราะห์ในมุมลึกนะครับนะแล้วก็เจาะไปในแต่ละประเภทอืมอืม
ำสำรวจข้อมูลใช่ไหมอาจารย์
เออใช่
ใช่
ถ้าลองไปทำสุ่มสำรวจแบบโพล
ถ้าไม่มีข้อมูล อืม
อืม
สถาบันการศึกษาไหนก็ได้นะครับ
ครับ
ครับ
ผมคิดว่ามันเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์มากกับหน่วยงานกำกับแบงก์
อืม
เออ
เพราะว่ามันถ้ามันดีเนี่ยไม่มีใครห่วง
ครับ
ครับ
แต่ถ้ามันไม่ดีเนี่ยทุกคนห่วงเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากกำลังซื้อส่วนใหญ่มันคือคนผ่อนบ้าน
อืม ใช่ใช่
ใช่
เราไม่อยากให้คนตกชั้นเยอะขนาด 600,000 หรอกถ้าไม่ตกเลยไม่เกี่ยวกับการปรับอัตราดอกเบี้ยเลยยิ่ง
อืม
โอ้สุดยอดเลยครับครับ
ดีใหญ่เลยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะ
อืม
อืม
เป็น Mister Banker หรือชวนหาเรื่องหรืออาจารย์อารักษ์หรือพี่บวยเนี่ยเราไม่ได้มาเพื่อมา
เออ ครับ
against แบงก์ชาติเลยนะ
อืม
เราเพียงแต่มาบอกว่ามันน่ากังวลใจไหมมันต้องรีบแก้อะไรไหม
ครับ
พอเดี๋ยวตกชั้น1ปุ๊บอีก30วันมันตกชั้น2มันเร็วมาก
อืม
ใช่ใช่
ครับ
แล้วหนี้บ้านนี่คือหนี้ประการด่านสุดท้ายของทุกคนนะ
อ่า
ครับ
อ่า